วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุด้านใต้วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพ หม่อมหลวง พันเทวนพเทวกุล ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยโรคมะเร็งปอด สิริอายุได้ หกสิบเก้า ปี หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เป็นบุตรของหม่อมราชวงศ์ชนานวัฒน์เทวกุล กับนางภักดีเทวกุลณอยุธยา สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร จากนั้นเข้าศึกษาที่ภาควิชาศิลปะการละคร คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก่อนที่จะลาออกไปทำงานด้านภาพยนตร์ เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้กำกับละครโทรทัศน์และละครเวที สร้างผลงานโดดเด่นหลายเรื่องอาทิ ภาพยนตร์เรื่องเพลิงพิศวาส ชั่วฟ้าดินสลาย อันดากับฟ้าใส ละครโทรทัศน์เรื่อง ลูกทาส คนเริงเมือง ศรีอโยธยา ได้รับรางวัลสำคัญ เช่น รางวัลคนเบื้องหลังแห่งปีใน Entertain Award ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รางวัลเฉลิมไทยอวอร์ดครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สาขางานกำกับภาพยนตร์แห่งปีสำหรับภาพยนตร์ไทย รางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม จันดาราปฐมบท จาก Top Award ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัลสุพรรณหงส์เกียรติยศในงานสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล ยังมีความสามารถด้านการเขียนบท และเป็นอาจารย์สอนวิชากำกับการแสดงในหลายสถาบัน จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ณ บริเวณประตูมณีนพรัตน์พระบรมมหาราชวังเป็นการส่วนพระองค์เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังซุ้มประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงวางพวงมาลัย ทรงคม จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังซุ้มประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร ทรงวางแจกันดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และทรงวางแจกันดอกไม้ส่วนพระองค์ แล้วถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรที่บริเวณประตูมณีนพรัตน์พระบรมมหาราชวังระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้ประชาชนและหน่วยงานต่างๆร่วมถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร สำนักพระราชวังบักกิงแฮมได้ออกแถลงการณ์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นหรือตรงกับเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีวันศุกร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาในประเทศไทยว่าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรเสด็จสวรรคตด้วยพระอาการสงบที่พระตำหนักบัลมอรัลในสกอตแลนด์ เมื่อช่วงเย็นวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นสิริพระชนมพรรษา เก้าสิบหก พรรษาทรงครองสิริราชสมบัติได้ เจ็ดสิบ ปีและมีการจัดพระราชพิธีพระบรมศพขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ในการนี้รัฐบาลไทยตลอดจนหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนได้ร่วมถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรซึ่งตลอดพระชนชีพสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรได้ทรงอุทิศพระองค์ด้วยพระปรีชาสามารถและความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะยังประโยชน์ต่อประสบนิกรชาวสหราชอาณาจักรและในเครือจักรภพรวมทั้งพัฒนาสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยและสหราชอาณาจักรที่แนบแน่นมั่นคงมาช้านานให้ยั่งยืนสืบไป เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันที่ แปด โดยวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์รวม เก้า คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ได้ดำเนินโครงการสำคัญเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ อาทิ การส่งเสริมเยาวชนและนักศึกษาให้เป็นผู้ประกอบการใหม่ การพัฒนาและเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ตลอดจนการดำเนินงานในโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ได้แก่ โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน โครงการส่งเสริมและพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กและโรงเรียนในพื้นที่ธุรกันดาร โดยได้ปฏิบัติการกับชุมชนและโรงเรียนเป้าหมาย จำนวน หนึ่งร้อยสอง ชุมชน สามสิบเอ็ด โรงเรียน นอกจากนี้ยังดำเนินโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วตามนโยบายรัฐบาล